สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามีสินค้ามาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับยาสระผมค่ะ คือผมเราเนี่ย เราจะปล่อยให้มันขาวแล้วนะคะ เราจะไม่ย้อม ด้วยความขี้เกียจมั้งคะ <laughs> ก็เลยมาใช้สมุนไพรตัวนี้ ยาสระผมแชมพูค่ะแชมพูตัวนี้ ซึ่งเราใช้มาหมดไปได้ประมาณสักขวดกว่าแล้วค่ะ อีกขวดที่จะหมดนี่ก็เหลือไม่เยอะละ ก็เตรียมเอามาใหม่แล้วค่ะ คือพอเราสระไปเรื่อยๆอ่ะมันเหมือนลักษณะมันก็จะแบบกลมกลืนไป มันก็โอเคเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ มันเป็นแชมพูจากสมุนไพรค่ะ ในส่วนผสมในนี้ที่เราศึกษามาคร่าวๆนะคะ ที่เราเข้าไปดู ก็จะมีมะกรูด มีอัญชัน มีสมุนไพรหลายตัวค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้าวันไหนเราว่าง แต่ตอนนี้เรายุ่งค่ะ เราขอบอกตรงเลย ถ้าวันไหนเราว่างเราจะเข้าไปดูวิธีการทำของเขานะคะ ทุกคนจะได้เชื่อใจได้เลยว่าสมุนไพรแท้ๆไม่มีสารเคมีค่ะ ไม่ทำลายผิวหนังหัวเราแน่นอนนะคะ หอมค่ะกลิ่นหอมฟองดีค่ะ ฟองดี ใช้ดีจึงบอกต่อค่ะ มันเป็นสินค้าโอท็อปแล้วมีอย.เรียบร้อยแล้วนะคะ การันตีได้เลยไม่ต้องกลัวค่ะ ว่าจะทำร้ายผิวหนังเราอะไรเราเขามีการันตีออกมาค่อนข้างแน่นอนเลยค่ะ เป็นสินค้าโอท็อปในของเป็นของจังหวัดสุโขทัยได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะครีมนวดก็มีแต่อันนี้เราเสนอยาสระผมก่อนนะคะ พร้อมกับสบู่ฟักข้าวเขาจะมาแบบนี้ มันจะอยู่ในนี้ สบู่ฟักข้าว พร้อมกับเขาจะยัดถุงตะข่ายมาในนี้ค่ะ หอมค่ะ หอมมาก ฟองดีค่ะ ฟองดี ใช้ดีจึงบอกต่อ เราใช้เองค่ะ อันนี้ใช้เองจริง ๆนะคะ ใช้แล้วหน้าถามว่าขาวจั๊วะขาวโบ๊ะไหม มันก็จะเหลือเชื่อเนาะ มันก็ไม่ใช่วิเศษขนาดนั้น แต่ฟอกแล้วฟองดีแล้วเหมือนหน้าเรามันเอี่ยม แล้วก็ประกอบกับว่า เราเหมือนลักษณะคือแถวๆเนี้ยเราเคยจะเป็นเหมือนเป็นฝ้าแบบออกเป็นฝ้าค่ะ พอเราใช้ไปสักสองก้อนอะมันรู้สึกเลยว่าหน้าเราอะดูเนียนค่ะ เนียนจริง ๆนะคะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าขาวแต่เนียนอะเรายอมรับเลยค่ะว่าเนียนใช้ดีจึงบอกต่อค่ะ ใครอยากได้สั่งได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของโอท็อปอีกทีนะคะ เพราะมันเป็นสินค้าโอท็อปค่ะ ว่าการส่งยังไง แต่มีเก็บเงินปลายทางแน่นอนค่ะ ถ้ายังไงใครสนใจก็ทักคอมเมนต์เรามาไว้ก่อนได้เลยนะคะ ใช้ดีค่ะ ใช้ดีจริงๆ แล้วหอมค่ะ โดยเฉพาะสบู่ทำจากลูกฟักข้าวค่ะ ลืมบอกทำจากลูกฟักข้าว สีสันนี่คือไม่ได้แต่งเลยนะคะ ลูกฟักข้าวนะคะ หอมมากค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ คลิปต่อไป เดี๋ยวจะไปสระผมให้ดูนะคะเพื่อนๆ